คนวันศุกร์แม่มีแต่คนอยากจะพึ่งเราอะไรกันนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ มา เรามาพูดคุยดวงประจำเดือนสิงหาคมนะคะ พุทธศักราช 2565 ภาพรวมนะคะ ดวงการงาน การเงิน ความรักนะคะ สีบันดาลทรัพย์ตัวในเรื่องของเขาเรียกว่าการทำบุญหนุนดวง และเลขบันดาลทรัพย์ต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนวันศุกร์เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 เป็นอย่างไร ตามตำแหน่งดวงคุณดูแล้วไพ่เป็นยังไงคะ สดใสเนอะแต่ดูแล้วมันเหมือนกับว่าคุณนี่เข้มแข็งเนอะแต่มีคนอยากจะพึ่งพาคุณตลอดเลย อะไรกันนักกันหนา คนวันศุกร์ขา เปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้นะคะ ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดคุณมาตั้ง อย่าคิดว่าจะต้องเป็นทุกอย่างที่อาจารย์วาสนาพูด เพราะว่านี่คือภาพรวมของการพยากรณ์องค์รวมของคนวันศุกร์ ซึ่งคนวันศุกร์จะมีฐานดวงฐานกำเนิดแตกต่างกันฟังไว้นะคะ มันแตกต่างกัน ดังนั้นอะไรที่ไปสมพงษ์กับดวงชะตาจากคลิปนี้ นั่นก็ถือว่าคุณได้รู้เท่าทันดวงชะตา รู้ก่อนล่วงหน้า และใช้จิตพิจารณาค่ะ อะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคนวันศุกร์ฟังไว้ แต่ไม่ได้ให้กังวล แต่ให้ฟังไว้ อะไรจะเกิดคุณจะได้ไม่ตื่นเต้น ไม่ตกใจเกินไป เพราะเรารู้เท่าทันดวงชะตาค่ะ คนวันศุกร์ค่ะ ภาพรวมในเดือนสิงหาคมนี้ภาพรวมๆนะ ดวงของคุณค่อนข้างแกร่งนะคะ เป็นดวงที่เป็นที่ปรึกษา เป็นดวงแห่งผู้นำ เป็นดวงแห่งผู้นำทุกๆด้านเลย นำความคิดคน นำในเรื่องของแนวทางการใช้ชีวิต การให้สติ การให้กำลังใจ และนำในเรื่องของการแนะแนวในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ดังนั้นคุณก็เลยกลายเป็นเหมือนแกนหนึ่งอะเหมือนอนุสาวรีย์ที่ทุกคนมันจะหมุนวนมาหาคุณตลอดเวลาเลย แล้วถามว่าคุณสบายใจไหมก็ไม่สบายใจหรอก มันเรื่องคนอื่นทั้งนั้นอะ มันทำให้คุณวุ่นวายใจมันก็เรื่องคนอื่นทั้งนั้นแหละ มันทำให้คุณต้องมานั่งแบกรับนะคะ ดวงช่วงนี้นะคะ ในช่วงของ เดือนสิงหาอาจารย์วาสนาขอเจาะเรื่องงานก่อน งานที่โดดเด่นละกัน งานที่โดดเด่นของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหานี้งานโดดเด่นมากๆ คืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทนายความ นักจิตวิทยา ผู้ดูแลเยียวยาหัวใจ นะคะ กลุ่มลักษณะงานแบบนี้นะคะ คนที่ช่วยไก่เกลี่ยระงับข้อพิพาท คนที่มีองค์ความรู้ให้แนวทางการใช้ชีวิตกับคนที่กำลังเป๋อยู่ กับคนที่กำลังหมดใจ กับคนที่กำลังทุกข์อยู่ นี่แหละค่ะลักษณะดวงงานแบบนี้คนวันศุกร์ทำออกมาได้ดีนะคะ คุณจะเปิดเป็นไลฟ์โค้ช คุณจะเปิดเป็นการพูดคุยให้กำลังใจ คุณจะพูดเรื่องกฎอะไรก็ตาม กฎแรงดึงดูด กฎการเงิน กฎความมั่งคั่งอะไรก็ตาม ตอนนี้คนสนใจ เป็นกูรู เป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ทั้งด้านทางโลกและทางธรรมและจิตวิญญาณ แหม คนวันศุกร์ทำออกมาได้ดีค่ะ ลักษณะงานแบบนี้นะ สมพงษ์กับดวงกำลังเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่ทำงานคล้ายๆในสิ่งที่อาจารย์พูดแบบกว้างๆแบบนี้ ถ้าใช่กำลังไปได้สวยในเดือนสิงหาคมนะคะ อีกอาชีพหนึ่งค่ะ คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลความปลอดภัยนะคะ ใครที่ตกงานอยู่แล้วคุณมีความสามารถที่จะเป็นสมัครรปภ.นะคะ คนยืนยาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักนะ ช่วงนี้นะคะ จากงานหนักคือทำมากมายกว่างานตัวเอง ต้องช่วยเหลือ ต้องดูแล อันนี้ค่ะจะเป็นงานที่เขาเรียกว่างานหนัก แล้วก็เป็นงานที่ใครตกงานแล้วลองสมัครงานจะได้งาน เพราะช่วงนี้มีความต้องการตลาดแรงงานในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงงานห้างสรรพสินค้าหมู่บ้านนะคะ พี่ๆรปภ.นะคะ งานนี้ยังเป็นจุดเด่นของช่วงของงานนี้อยู่นะคะ แล้วก็อีกงานนึงใครเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ดูแลด้านนี้คือน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะคนขาดเลยแหละ ลงไปสมัครงานดูนะคะ เจ้าของน่าจะอ้าแขนรับเลย และอีกรูปแบบงานนึงนะคะ คืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การโยกย้ายถ่ายเทการเงิน คนวันศุกร์ยังทำได้ดีค่ะ โรงรับจำนำ รับจำนำบ้าน รับจำนำโฉนดที่ดิน รับจำนำทะเบียนรถ รับจำนำทอง รับจำนำแหวน รับจำนำของมีค่า เนี่ยแหละค่ะ โรงรับจำนำห้างทองอะไรต่างๆที่มีการหมุนเวียนการเงิน เอาของไปได้เงินกลับมา เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นธุรกิจที่ยังดีอยู่ของคนที่เกิดวันศุกร์ น่าจะมี อาจจะเป็นสะท้อนเศรษฐกิจบางอย่างเนาะ เพราะว่ามันมีคนอีกวันหนึ่งนะคะ อาจารย์จำไม่ได้ละ ทำดวงไปละ กับคนวันศุกร์เนี่ย จะทำเรื่องของการเป็นโต๊ะในการรับหมุนเงินอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของโรงรับจำนำ การโยกย้ายการเงิน การฝากขาย การฝากจำนำเนี่ย ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ยังคงมีลูกค้าเข้ามานั่นหมายความว่าคนภาพรวมน่าจะมีการขัดสนเรื่องการเงินแล้วแหละ นะคะ คนที่เป็นพ่อค้าคนกลางอย่างเงี้ยค่ะ คนที่คอยแนะนำเอาสินค้าจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งคอยให้ความรู้เป็นคนกลางนะคะ ใครไม่มีความรู้นำเข้าสินค้าจากจีนเขาก็เป็นผู้มีความรู้ มาลงคอร์สมาเรียนกับเขาเนี่ยค่ะ เป็นแบบพวกเชื่อมโยงเชื่อมต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ ในการลงทุนอะไรก็ถือว่าในกลุ่มลักษณะแบบนี้ก็ยังไปด้วยดี อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเนอร์เซอรี่นะคะ เนอร์เซอรี่ที่เกี่ยวกับการดูแล เด็กกับผู้สูงวัย ผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้สูงวัยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ แม่บ้านรับจ้างตามบ้านเป็นรายวันรายเดือนยังคงเป็นที่ต้องการค่ะ อาชีพนี้ยังประกอบกิจได้ดีในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณลองประชาสัมพันธ์ตัวเองดีๆ หรือว่าคุณว่างงานอยู่ลองประกาศว่าเป็นแม่บ้าน อาจจะมีคนเข้ามาเพราะว่าเป็นดวงของจังหวะงานนี้พอดีที่มันกำลังมีคนสนใจ และคนที่ดูแลในเรื่องของคนแก่ คนป่วย คนป่วยติดเตียง ผู้ช่วยพยาบาล คนรับดูแลคนเฒ่าคนแก่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในทางที่ดี คนทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพนะคะ ต่างๆ กายภาพบุคคลที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดิน กายภาพร่างกาย แขนขา ก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ งานเยอะงานว่าจ้างเยอะในช่วงนี้นะคะ อีกอาชีพหนึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ การประกวดการแข่งขันเดินสายประกวดตามเวทีเล็กใหญ่ เวทีประจำจังหวัดเวทีประจำตำบล การแข่งขันด้านความงาม คนวันศุกร์จะแต่งออกมาแล้วดูดีดูเด่น แล้วก็เขาเรียกว่าน่าจะโดดเด่นกว่าคนในวันอื่นๆด้วย แต่ก็ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ มีโอกาสชนะด้วย โอ้โห ดีใจมากๆเลยนะคะ แต่ความสามารถต้องมากนะคะ ความสามารถของคุณท่านเน้นในเรื่องของการรำ การแสดงเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย ยิมนาสติก การเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันออกไป จินตลีลาต่างๆ ความอ่อนช้อย การรำในรูปแบบที่เป็นวัฒนธรรมต่างชาติ อันนี้จะดึงดูดการตัดสินใจให้มาทางเทคะแนนมาให้คุณได้นะคะ การโชว์ตัวอ่อนนะคะ การโชว์การท่ารำหรือว่าการท่ารำที่มาจาก ประเทศอื่น การโชว์อะไรเงี้ย มองแล้วน่า จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ กรรมการรุ่นใหม่ที่อยากเห็นวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วยนะคะ หรือว่าใครจะไปแสดงเป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปสู่นะคะ ก็เอาวัฒนธรรมเรื่องของการโชว์เขาเรียกว่าการอ่อนตัวในการท่ารำนะคะท่ารำของไทยที่มันเน้นการสรีระการอ่อนตัวการเคลื่อนไหว เหมือนลักษณะยิมนาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นที่จุดเด่นเป็นที่ตอบรับนะคะ ก็ถือว่าเป็นการรับแขกทั้งประเทศไทยแล้วก็ไปแสดงในงานต่างประเทศก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ เรามาดูทิศทางนะคะที่คนวันศุกร์ทำแล้วมันอาจจะไม่เข้าตากรรมการในรอบนี้ ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แย่หรอก แต่มันก็ถือว่าไม่ได้ตอบโจทย์ และไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของสายการเดินทาง การขนส่งทั้งหมด ทางเรือทางอากาศนะคะ การขนส่งเจ้าหน้าที่ขนส่งสินค้า เจ้าหน้าที่ขนส่งพัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มันติดมันขัดมันเดินทางของมันเปียกของมันพังนะคะ เดินทางไปไหนของสูญหาย เพราะฉะนั้นคนที่ทำอาชีพเหล่านี้เจ้าของกิจการเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการคอมเพลนเกิดขึ้นสินค้าแตกหักเสียหาย หรือว่าสินค้าหล่นหาย การรีบเร่งอุบัติเหตุทางรถของการขนส่งพัสดุต่างๆ ขนส่งของกิน ขนส่งของใช้ ขนส่งพัสดุจะมีปัญหาทั้งหมดแม้ว่าน้ำมันจะลดลงก็ตาม แต่พวกคุณยังมีปัญหานะคะ เรื่องของการประกอบการ การขนส่ง การดีเลย์นะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะ ต้องระมัดระวังค่ะรายจ่ายค่ะ รายจ่ายของคนวันศุกร์จะเกิดขึ้นกับอะไร รายรับโชคลาภมีไหมไม่เด่นนะคะ ถ้าเดอะมูนขึ้นอย่างนี้จะไม่เด่นละ เพราะจะเป็นดวงของการหมุนเงิน การคิดในเรื่องของการหมุนเงินนะคะ ดวงของคุณนะคะ ถ้าทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของเป็นกูรูบ้านแบงค์เนี่ยจะดี จะมีคนให้ขอคำปรึกษาคุณนะคะ ดวงของคุณแข็งค่ะ แต่ว่าดวงการเงินของคุณเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาช่วยใช้ นั่นหมายความว่าตัวคุณไม่ได้มีปัญหา คนอื่นมีปัญหากับคุณ คุณก็มีหน้าที่ช่วยเขาแก้ปัญหาปลอบประโลม ดังนั้นคุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายกับเด็กนะคะ เด็กบริวารหรือคนที่มาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม จะเป็นด้วยทรัพย์สิน จะเป็นด้วยเขาหมดหนทาง คุณต้องหาทางช่วย อันนี้คือเรื่องคนอื่นมาทำให้คุณปวดหัว นะคะ การเงินอยู่ดีๆอยู่แล้ว แต่เรื่องคนอื่นมันทำให้คุณปวดหัวค่ะนะคะ แล้วก็รายจ่ายก็เรามาระวังคนมายืมเงินแล้วกัน ส่วนโชคลาภไม่เด่นนะคะ แต่ดวงคุณดีค่ะ ดวงคุณมีเสน่ห์ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงให้การอุปการะคุณอยู่แล้ว เป็นแบ็คให้คุณอยู่แล้ว แล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะ เวลาอย่าเครียดอย่ากังวลนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีเสียงฝนหน่อยนะ ฝนกำลังตกเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปค่ะ คลิปนี้จะเป็นคู่รักนะคะ กับสามีภรรยาที่อยู่ในกลุ่มที่ความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ หนุ่มโสดสาวโสดอาจารย์จะแยกคลิปแบ่งเป็นราศีเพื่อดูทิศทางความรักนะคะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นคู่รักกับสามีภรรยา ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ดวงของคุณคู่รักสามีภรรยา จะมีเกณฑ์เข้าหาผู้ใหญ่ในเรื่องของคู่รักไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่ไปเดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ มีการช่วยเหลือกันภายในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงของคุณน่ะจะมีเกณฑ์ต้องดูแลอุปถัมภ์เด็กและคนชรา ดังนั้นก็ จะต้องเสียเงินไปกับเด็กและคนชราคนสูงอายุนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของพวกคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าเรามาระวังการห่างกันในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปจะเป็นเรื่องของการห่างกัน การเดินทาง การแยกย้ายกันอยู่ หรือไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าต้องแยก ต้องไปนู่นไปนี่ก็เกิดการทะเลาะกันไม่พอใจกันเกิดขึ้น ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเดินทาง อาจจะด้วยการงานนะคะ ต้องแยกกัน อาจจะด้วยกลับไปบ้าน อาจจะด้วยแบบงอนกันแล้วแยกกันอะไรแบบนี้ แต่ถึงขั้นเลิกกันนะ คิดว่าไม่มี แต่ว่าเรื่องเวลามันไม่สัมพันธ์กัน นัดกันเบี้ยวนัด นัดกันทำไม่ได้ อันนี้จะเกิดขึ้นมากๆ ทำเป็นพูดว่าฉันจะเลิก ฉันจะเลิก สุดท้ายก็ไม่ได้เลิกหรอกคู่นี้นะคะ สุดท้ายก็กลับมาวนลูปเหมือนเดิมนะ ระมัดระวังเรื่องเวลาที่ให้กันค่ะ สีมงคล สีมงคลของคุณรอบนี้นะคะ เอาว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าใช้สีนี้คือสีฟ้าน้ำทะเล สีคราม ไม่ใช่สีน้ำเงินนะคะ ฟ้าทะเล ฟ้าคราม ฟ้าเมฆ อย่างนี้นะคะ ฟ้าท้องฟ้านะคะ ตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคจะเป็นเลข6นะคะ เลข8นะคะ เลข6 เลข8นะคะ ค่อนข้างเด่นที่สุดเลข6เลข8แล้วก็เลข5ลองไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีอยู่หรือเลขจากความฝันคุณมีเกณฑ์ฝันนะคะลองดูค่ะเลขจากความฝันคุณสามารถบวกรวมได้หรือเปล่าอาจารย์วาสนาไม่การันตีนะคนถูกก็ดีใจด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงการทำบุญหนุนดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงสิงหาเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าคุณการดูแลคนแก่และเด็กอะทำด้วยใจที่เป็นบุญนะคะหรือว่าคุณอนุเคราะห์นะคะคนแก่สถานพินิจนะคะหรือว่าที่รับเลี้ยงเด็กหรือว่าคนชราผู้ป่วยติดเตียงนั่นคือกุศลที่คุณทำแล้วมันส่งผลกับดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างมากอาจารย์เปิดไพ่แม่มดให้นะคะไพ่บอกว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ทำบุญกับคนแก่เด็กดีที่สุดค่ะเดือนนี้นะคะ ดวงการเงินค่ะ ขยันนะขยันนะ ถึงแม้จะมีคนมายืมคุณก็ต้องขยันสร้างเงินต่อไปนะคะ รับให้ได้กับปัญหายิ้มกับปัญหาและมีความสุขกับปัญหาค่ะ เพราะว่าความปัญหาทำให้คุณเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วคุณรับมือได้เพราะดวงคุณวันศุกร์ในเดือนสิงหาคือดวงแข็งมากๆ ดวงแบบเก่ง ดวงแบบเป็นกำแพงเลยอะคือตั้งรับได้ทุกเรื่องเลย ดังนั้นเป็นที่พึ่งของคนอื่นในช่วงของเดือนนี้มากๆ ดังนั้นอย่าลืมเสริมสร้างและให้ความสุขกับตัวเองมากๆ ความสุขตัวเองอยากกินอะไรก็กินนะ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป หาเวลาให้กับตัวเอง เพราะคุณจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับคนเยอะ หรือเป็นที่พึ่งให้กับคนเยอะในเดือนสิงหา เป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แชร์ออกไป มือผู้ให้ย่อมได้กลับมาทุกทิศทุกทาง เพราะคุณได้แชร์สิ่งดีๆนะคะ อาจารย์วัฒนาลาไปก่อน เดี๋ยวฝนตกหนักเดี๋ยวเสียงมันจะดัง สวัสดีค่ะ